ได้เซฟรูปมาแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเกิดเรามีรูปเรียบร้อยแล้ว เราจัดการนะคะนำไฟล์ของเรามาใส่ในนี้ได้เลยนะ แล้วก็พิมพ์ก็ไป choose ไฟล์ของพี่พิมพ์มานะ ถ้าพี่พิมพ์จำไม่ผิด 1 2 3 4 5 6 มีทั้งหมด 6 ชั้นนะคะ แล้วก็มี 3 โพสต์นะคะ โอเค นะคะ เราก็มาถึงหน้านี้นะคะ หารูปของเรา รูปของเราอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่พิมพ์ขอไปแอดรูปมาใหม่นะ เพราะว่าบางทีถ้าเราไปแตะรูปมันนิดนึงนะคะ รูปมันจะเปลี่ยนเนาะ ก็ค่อยๆดูแล้วกันนะ ค่อยๆแบบ ค่อยๆทำนะคะ ในจุดตรงนี้เนาะ อ่ะ เราก็ถ่ายลงมา เราก็จะเจอรูปของเราแล้วเห็นไหม พี่พิมพ์จะใช้พื้นที่ว่างๆนี้ในการสไลด์นะคะ เพื่อที่จะให้ มันไป ถ้าเกิดว่าไปสไลด์ตรงนี้มันจะไปกระทบกับไอตัวเลื่อนตรงนี้ทันทีเลยนะ ให้สไลด์จากทางด้านนอกนะคะ โอเคนะคะ แล้วก็เราก็เลือกจากตรงนี้นะคะ โรนะคะ ทั้งหมด 6 อันหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิด นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ค่อยๆทำนะคะ นี่เลื่อนตรงนี้นะคะ เลื่อนเขาตรงนี้นะคะ ค่อยๆทำตรงนี้นิดนึงนะ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ไปเลื่อนหรือว่ารูปมันขยับพี่พิมพ์จะ ทำใหม่เลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจจะไปขยับหรือว่าแก้ไขทีละขั้นตอนนะ ก็ถ้าเกิดว่ารูปมันผิดเพี้ยนหรือว่าเล็กลงหรือขยายลงพี่พิมพ์ก็จะกลับไปแล้วก็ไปแอดรูปเข้ามาทำใหม่เนาะ โอเคนะคะ โพสต์ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าหาไม่เจอนะให้สไลด์ลงมาแบบนี้นะคะ โอเคนะคะ เราก็ตัดภาพได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ดาวน์โหลดค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะ โอเค เห็นไหมเอ่ย รูปที่เราได้มานะคะ จะทำการตัดเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเคนะคะ ทุกคน ทำตามได้ใช่ไหม แล้วก็เราก็เริ่มโพสต์นะคะ จากรูปจากด้านล่างสุดนะคะ ขึ้นด้านบนเนาะ นะคะ นี่นะคะ เริ่มโพสต์จากข้างล่างขึ้นข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปบนสุดเนาะ เวลาโพสต์ก็นั่นแหละ โพสต์จากข้างล่าง ด้านล่างนี้เนาะ ขึ้นข้างบน โอเคนะคะ ลองดูนะว่าทำตามได้หรือเปล่านะคะ